สวัสดีครับวันนี้ผม Mister Sakamoto-TH ครับผม วันนี้ผมจะมารับเกม Saints Row ครับผมครับเกม Saints Row ภาคหนึ่งครับผม โอเคครับผม อันแรกถ้ามาที่เว็บ EpicGame ครับผม อันที่สองครับผม สมัคร ไอ ดี ให้เรียบร้อยครับผม อันที่สามครับผม ใส่รหัสเข้าไปครับผม อันที่สี่ ชึบเลื่อนนมมาครับผม จะเล่นเกม Saints Row ครับผมแบบนี้ครับผมรับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกสิงหาถึงวันที่สองกันยายนครับผม กดเข้าไปครับผมปุ๊บ จะได้มาอยู่หน้านี้ครับผม แล้วก็มากดตัวนี้ครับผม ของคนอื่นน่าจะเป็นสีฟ้าครับผม แต่นี่ของผมเป็นสีม่วงครับผม อ่ากดเข้าไปครับผม ราคาก็หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่บาทครับผม ปึ๊บรอสักครู่ครับผม ตืดตืดตืดแล้วก็กดนี้ครับผมสีเขียวเนี่ยผมตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะผม มันจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะผม กดเข้าไปผมตามการสั่งซื้อครับผม รอสักครู่ครับ แค่นี้กูก็ได้เกม Saints Row มาเล่นแบบฟรีๆแล้ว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 ผม เชื่อ โอเคผม นี่ครับผม เทครับผม งั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับผมยูเจนเอาไว้เจอใหม่ บาย